เมื่อกี้พี่พร้อมโดนยังไงนะ
โอ้ย่าย่าเก็บนะย่า
โอ้ยย่า
เอาปิด
เก็บนะ
เมื่อกี้พร้อมโดนยังไงนะ
ปิดปิดฝา
พร้อมโดนยังไงปุ๊กเหรอ
หน้าสีเลยเมื่อกี้
โดน
หาย
แบบ
หัวแบบงง
เจ็บยัง หายยังครับ หายเจ็บยังครับ
โป๊กโป๊กอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บไหมลูก
โป๊กแบบนี้
โป๊กแบบนี้ โป๊ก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 แบบนี้พี่พร้อมเจ็บไหมลูก
แล้วเดี๋ยวโดนย่านะโดนย่าแล้วจะเจ็บนะแล้วยังไงนะ
ค่อยๆสองคนดีกว่า
เคาะเคาะเอาสองคนอะไรดีกว่า
อะไรนะเขาเขาสองคนดีกว่าเหรอ พร้อมครับเดี๋ยวมันพัง
ว่าขอขอ
ขอข้ออะไรนะลูก
อะไรนะอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวพังลูก
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
ขอขอ ขอขอ
จะเอาอะไร
ขอขอ
พร้อมจะเอาอะไรครับ
แล้วใครสอนนะลูกอันเนี้ย
อันนี้ใครสอน
ใครสอน
ยาย่าสอนเหรอย่าสอนตอนไหนนะ
ยาย่าสอนย่าสอนเมื่อไหร่
ย่าบอกย่าไม่ได้สอนนะ
ย่าบอกย่าไม่ได้สอนเลย
ไม่ได้สอน
และสองคน
เล่นสองคนสนุกด
เอาอีกเอาอีกเหรอเอาอีกเหรีอ
สองคน
โอ้เข้าไหมเข้าไหม ขยับดิเอ้ยเข้าแล้ว
<laughs> ไปได้แล้ว
เยี่ยมไหมเยี่ยม เยี่ยมไหม
ชั้น อีชั้นหนึ่งชั้น
หนึ่งหนึ่งชั้น
สี่ชั้น
สี่ชั้น
ไม่ใช่
สี่ชั้น
สี่คัน
ห้าคัน
ห้าคัน ไหนนับยังไงได้ห้าคัน
เดือดด้วย
ฮะ
เดือดด้วย
จิมโบเล่นด้วยเหรอ
โอ้ พี่โบเล่นด้วย
โอ้จิมโบเอาจิมโบเอาไปวางเหรอเอาจิมโบไปวาง ป๊าป๊าอยากได้รถสีแดงขอสีแดงได้ไหม ขอสีแดงได้ไหม สีแดง หาสีแดงให้ป๊าหน่อยได้ไหม
ดี
Yes
เอาเอาลองดูสิ
ไหนดูซิ
ลองดูสิลองดูสิ
นี่ไงเอา
อ้าว
<laughs>
จุ๊บหน่อย
มากเลยนะ
จุ๊บหน่อย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยให้กำลังใจป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊าทำงานเหนื่อยลูก
อืม
เอาอันนี้ไปวางด้วย
พลอยเดิน
พี่พร้อม
ไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละให้บอกไม่เจ็บ
โอ้ยโอ้ยพี่พร้อมระวังครับ
เอาน้ำสักคำไหมตั้งแต่เหลือแป๊บนึงตั้งแต่เอาถึงปุ๊บให้กินให้กินน้ำก่อนตั้งแต่เอายังไม่ได้กินน้ำเลย
เก็บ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  อ๋อ